สวัสดีครับทุกคน Alpha Prime กลับมาแล้ว ไม่ได้ทำคลิปยาวตั้งนาน เย้ คือวัน นี้ผมจะมารีวิวกันดั้มตัวใหม่ที่พ่อผมซื้อมาซึ่งปกติผมเป็นคนไม่ค่อยดูกันดั้มเท่าไหร่แต่พ่อผมอยากให้ผมประกอบซึ่งผมก็ต้อง ทำ โอเค มาแกะกล่องกัน เลย ตุ้ม โอ้โห คืออันนี้เดี๋ยวผมจะโอ้โหชิ้นส่วนเยอะเหมือนกันนั่นแหละ คืออันนี้คือเป็นนึงนะ อันนี้คือพ่อผมบอกว่าอันนี้แย่อันนี้จะหาตัวที่ดูประกอบยากที่สุดสำหรับผมมาให้ และแต่ผมรู้ว่ากันดั้ม ยากกว่านี้แน่ แน่นอนแต่ คือแบบผมไม่ได้ดูกัน ดั้มขนาดนั้นคือผมไม่รู้ซ้ำว่ากันดั้มตัวที่อยู่ในกล่องตัวนี้ชื่อว่าอะไร อะไรแต่ถ้าแบบ แต่ถ้าใครรู้ก็บอกผมด้วยนะครับโอเคจะตัดภาพไปตอนผมประกอบเสร็จแล้วกันเอาละครับนี่นะครับเสร็จแล้วกันดั้ม ของผม จริงๆอ่ะไอ้อะไรตอนต้นคลิปอ่ะอันนี้มันหลายเดือนที่แล้วผมเพิ่งมาเสร็จเดือนนี้พอคำต่อแต่คือติดเกม แล้วคือคำตอบที่สองคือขี้เกียจเลยแหละ นี่ดูโมเดลสิครับดูด้านหลัง แต่ไม่ต้องสนอันด้านล่างนะผมไม่รู้ว่าจะติดไว้ยังไง นี่ด้านข้าง นี่จริงๆอ่ะมันมีหมวดอีกเยอะเลยแต่ผมแบบอะไรนะคำตอบก็เหมือนเดิมขี้เกียจ โอเคถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ